สวัสดีครับ วันที่ สิบสองทับสิบทับหกสาม ครับผม แนวทางหวย หวยลาวครับ อ่าขอโทษครับผม หวยลาวครับ ทีเด็ดเลขเด่นวันนี้ครับเอาห้าตัวก่อนนะครับ สอง หก สาม ศูนย์ ห้า พูดแล้วนะผมจำได้น่าจะผิดตัวเดียวครับ เป็นอะไร ผิดแปดหรือผิดกับห้ากับแปดอะไรเงี้ยผิดตัวเดียวนอกนั้นมีหมดเลยครับ หก หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก เจ็ด สาม สาม ศูนย์ สาม สอง สาม หก สาม ห้า สอง สอง หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด วิ่งเด่นเลยครับ วันนี้เด่นสามครับลองตัวรองครับตัวรองสองครับ เลขเด่นห้าตัวสอง หก สาม ศูนย์ ห้า อ่าวันนี้น่าจะมีสิทธิ์มานี่ครับ เน้นเลยครับอ่าสามสองครับ อ่าอันนี้เน้นนี่ครับ อ่า ขอทุกคนโชคดีด้วยครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับผม